สวัสดีครับ
เสี่ยกรเสี่ยแบท
เสี่ยกรเสี่ยแบทครับ ขอเชิญครับเบียร์สดๆ เย็นๆ เจี๊ยบเจี๊ยบ
วันนี้ดื่ม
บัดไวเซอร์
บัดไวเซอร์ครับผม
ครับ
เหยือกหนึ่ง300กว่าบาท ไม่แพงเลยครับ
นี่เบียร์ช้างทาวเวอร์แล้วจด 700 กว่าบาท
ใช่ แล้วก็มีแบรนด์ด้วยนะวันนี้มีแบรนด์
ลองตามใจ
ต้องมาครับชายหาด
อันนั้นซองโอเค
ติดกับฮอปเลย เส้นในพัทยาบีชซอย 13
Bricks and Barrels ครับ ครับ ขอเพลงได้ด้วย
นี่คือผู้จัดการครับผม อัธยาศัยดีมากครับ ดูแลดีมากๆ แอร์เย็นฉ่ำ ambient สุดยอดครับผม ขอเชิญนะ
เชิญเอา